เราจะมาทำพิธีปลุกเสกดวงตาพญายมนะครับ ซึ่งดวงตาพญายมจะเป็นหนึ่งในอาวุธของเทพของอาวุธของเทวดาเขาเรียกว่ามาอธิษฐานจิตแล้วกันจะไม่ใช้คำว่าถือว่าปลุกเสก
อืมอืม
อธิษฐานจิตให้ท่านองค์พญายมนะท่านประสิทธิ์ประสาทนะครับให้ดวงตาพญายมที่เราจะนำมาให้ท่านประสิทธิ์ประสาทนะมีมนต์ขลังนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม อืม
นะใครขึ้นมาตำแหน่งนี้ไม่รู้ว่าพระนามคืออะไรแต่ว่าหลังตำแหน่งเรียกว่าพญายม ซึ่งมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับควบคุมบัญชีเรื่องความเป็นความตาย ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายทำก็คือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ทางอีสานนะเขาก็จะถือว่าเป็นวันพญายมนะเปิดโลกคนที่ตาย
อืม อืม
แล้วมารับเอาเครื่อง สังเวย
อืม
นะครับเครื่องสำรับข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานที่อยู่บนบนโลกมนุษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หาให้
วันนั้นที่พี่มาขอพรท่านน่ะมาคนเดียวอ่ะพอขอพรเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพระอาทิตย์ก็ทรงกฎเลยรู้เลยว่าท่านน่ะรับเรื่องที่พี่ขอเพื่อให้คุ้มคุ้มครองชีวิตไงแล้วพี่ก็มากราบเท้าท่านเลยแบบกราบขอบพระคุณน่ะ เนี่ย กราบขอบพระคุณท่านพญายมที่ช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนท่านตอบรับทันทีอ่ะก็แสดงว่าท่านแบบรับรับรับเรื่องที่เรามาขอพรท่านน่ะคือเอาง่ายท่านขอพรเรื่องการงานการเงินน่ะได้แน่นอน อ๋อ วันนี้เราถ่ายทำกันยันมืดเลย
โอ้เต็มที่เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่แหม่ม
เต็มที่ เขาเรียกสวนสาธารณะ
อ๋อสวนสาธารณะ
ชายหาดทะเลบางพระ
แล้วที่นี่ตรงนี้สำคัญยังไงพี่แหม่ม
อ่าสำคัญตรงที่มีองค์พญายมราชอยู่ คืออย่างนี้ ตอน ตอนแรกเลยที่ ที่คุณเอกมาถ่ายที่ถ้ำศรีนาคา
อ๋อที่ อี พี ที่ขุมทรัพย์ศรีราชาที่ถ้ำศรีนาคา
เออ เออถ้ำศรีนาคา
เรานัดเจอกันตรง
แล้วคุณ
นี้
แล้วพี่อ่ะอยู่ดีๆคุณเอกบอกว่าจะเจอกันตรงไหน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พี่ก็บอกว่าเออเจอกันที่พญายมไหม
ครับ
คือจริงๆเรานัดกันแล้วน่าจะนัดเจอร้านอาหารเนาะ แต่พี่ไม่รู้รู้สึกอะไรรู้ว่าเฮ้ย
<laughs>
เจอที่พญายมแล้วกันเพราะว่าจะใกล้กับถ้ำศรีนาคา
อ่า อืม
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าให้อ่านไปเจอตรงนั้นพอดี
อืม
เนี่ยมองเห็นพอดีเลยอ่ะ
ถ้ายืนอยู่ตรงจุดนี้ปุ๊บใช่ไหมเรา
จะเห็นถ้ำศรีนาคา
มองเห็นปุ๊บมันจะเห็นถ้ำถ้ำศรีนาค
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าเห็นจริงๆอยู่บนนั้นแต่ทีนี้ณวันนั้นน่ะพี่แค่แบบว่าอยู่ไม่รู้แหละความรู้สึกของพี่พี่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกพี่รู้แต่ว่าจะต้องมาเจอกันที่นี่
อ๋อ อืม
พี่ได้เจออาจารย์ชินครั้งแรก
อ่า
อ่าที่
อาจารย์ชินไพ่บุษบนกรรม
ไพ่บุษบงกรรม แล้วคุณเอกก็เลยให้อาจารย์อาจารย์ชินเปิดไพ่ณตรงนี้
ครับ
แล้วไพ่เหมือนออกเป็นเกี่ยวกับตรงนี้เป็นเรื่องของของขุมทรัพย์
อ๋อจำได้แล้วเหมือนเหมือนเหมือนตรงเนี้ย
อ่า
ตรงเนี้ยพญายมจะหันหน้าออกสู่ทะเล
ใช่ไพ่วันนั้นน่ะเปิดเหมือนเป็นเกี่ยวกับขุมทรัพย์
อ่า แล้วแล้วบอกว่าเหมือนประตู
เออประตู
ประตูมิติของภพภูมิบาดาลนะพูดได้ง่ายเลย
บาดาลตรงนี้อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือพญายมก็คือเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทวดาก็ได้เนาะ
อืม
เป็นเทวดาผู้เปิดประตูมิติ ต่างๆเชื่อมต่อ
อืม
อะไรประมาณนี้
เมื่อกี้มีน้องบอลถามว่าพญายมนี่คือตำแหน่งไหมหรือว่าเป็นชื่อของของท่านยังไงงง
มันก็มีหลายข้อมูลนะครับหลายเรื่องเล่าหลายตำนานอะไรต่างๆนี่แหละครับก็คือจริงๆบางบางที่ก็บอกว่าเป็นตำแหน่ง
อืมอืมอืม
ผลัดเปลี่ยนกันไปใครขึ้นมาตำแหน่งเนี้ยไม่รู้ว่าพระนามคืออะไรแต่ว่าหลังตำแหน่งเรียกว่าพญายม หรือเรียกว่ายมยมราช
อืม
หลายที่เขาเรียกไม่เหมือนกันซึ่งมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับควบคุมบัญชีเรื่องความเป็นความตาย
อ๋อ
ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายทำก็คือ วันที่
แล้ว วันที่เจ็ด
<coughs> วันที่เจ็ด
อืม
เดือนเดือนเดือนกันยา
กันยา
แล้วมันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ซึ่งสิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยทางอีสานเขาก็จะถือว่าเป็นวัน
อืม
วันพญายมน่ะเปิดโลก
อ๋อ
เปิดโลกให้กับคนที่ตาย
อืม
แล้วมารับเอาเครื่อง สังเวย
อืม
นะครับเครื่องสำรับข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานที่อยู่บนบนโลกมนุษย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หาให้ เป็นวันนี้เป็นวันดีเดย์วันหนึ่งแล้วทำไมถึงได้
อ๋อ
จริงๆที่มาเนี่ย
ครั้งนี้
พวกเราผมนะกับน้องๆที่มาด้วยกันเนี่ย
เออ
จริงๆก็คือพี่แหม่มชวนมา
อ่ะ
อ่ะทำไมถึงได้ชวนมา
คือครั้งเนี้ยคือก่อนหน้าเนี้ยพี่อ่า ก็ทำธุรกิจอะเนาะ
อือหือ
เออเมื่อเดือน
ดีลงานอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะ
อ่าเดือนแปด
อ่า
เหมือนแบบขอพรขอขอพร
สำเร็จสำเร็จตามเงื่อนไขใช่ไหม
ใช่แต่ขอพรองค์พระพิฆเนศขอพรปู่พญาอินทนาคราชแล้ว
เออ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 
รูปพญายมเขาเด้งมาในมือถือ
ในจังหวะที่
ในจังหวะที่เรากำลัง
มีความโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ในในจังหวะที่เราเหมือนกำลังรอรอรอถึงว่าเอ๊ะจะจะได้ไหมจะได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ เออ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 
เนี่ยมันจะมีภาพอย่างเงี้ยเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าของของ iPhone อ่ะมันจะมีอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเด้งออกมาเป็นรูปพญายมอ่ะเธอเข้าใจป่ะอยู่ดีก็เด้งออกมาเป็นรูปเนี้ย
อืม
พี่ก็เลยแบบในระหว่างที่พี่กำลังรอรอเรื่องว่าเอ๊ะจะ confirm แบบเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับงานการเงินนั่นแหละ
อืม อือฮึ
เด้งมาปุ๊บพี่ก็เลยอ่ะ องค์พญายมอีกอีกองค์แล้วกัน
เออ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 
อ่ะถ้าลูกได้งานนี้เงินก้อนนี้อ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายรายการให้แล้วกันนะ อ่ะ
ทีนี้เออ
คิดในใจ
คิดในใจ
คิดในใจแล้วก็มองมองท่านเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือรูปนี้ก็คือพญายมองค์นี้
ก็องค์นี้ใช่องค์นี้เสร็จปุ๊บ
อ๋อแล้วทีนี้ยังไงทีนี้ครับ
เสร็จปุ๊บอ้าว ได้
นานไหมจากที่ที่ดูรูปที่ขึ้นมาเด้งมา
ไม่ไม่ถึงอ่ะอยู่ในภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วกันภายในเจ็ดวัน
อ๋อเออภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวัน
อืมอืมอืม
งานเงิน confirm ณวันนั้นพี่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้ว
แสดงว่าต้องได้มาถ่ายละ
คือเอาง่ายท่านขอพรเรื่องการงานการเงินอะได้แน่นอน
อ่า
อ่าแล้วก็ขอให้ท่านคุ้มครองชีวิตเราด้วยเพราะพี่ก็เคยฝันไม่ดีแล้วพี่ก็เลยมาขอพรท่านให้ท่านคุ้มครองชีวิตพี่อะไรเงี้ย
ใช่ เขา เขาบอกเขาบอกว่าเขาจะมีความเชื่อแบบประมาณว่า ถ้าใครมีเรื่องทุกข์
อืม
เรื่อง เรื่องโศก
อ่า
เรื่องที่แบบคับข้องใจอะไรต่างๆเนี้ยให้มาระบาย
อ่า อืม
กับพญายม เพราะท่านจะรับเอาเรื่องพลังงานลบจากจาก
อ๋อ อ๋อ
จากมนุษย์
ก็เหมือนประเพณีเขาไงที่เขามีวันที่สิบเจ็ดสิบแปดแห่พญายมเสร็จปุ๊บเขาจะมีรูปปั้นจำลองพญายมแล้วก็ลอยน้ำ
นะครับ อ่า ครับ อ่า ลงที่นี่เลยไหม
ทะเลไป
ลง ลงทะเลที่นี่เลยไหม
ใช่หาดบางพระนี่แหละ
เอ๊ะ ถ้าเป็นประเพณีแบบนี้มันเหมือนกับพระพิฆเนศที่ ที่อินเดียไหมพี่แหม่ม
อ่าแต่พระพิฆเนศแต่พระพิฆเนศอันนั้นเขาส่งส่งกลับ
มันจะคล้ายๆกันไหม อ๋อส่งกลับ
ส่งกลับเทเออส่งกลับเทวโลกแต่ว่าองค์พญายมคือเราฝากสิ่งไม่ดี
ก็จะทำคล้ายๆกันลอย
อ่าฝากสิ่งไม่ดีลอยไปกับ
ให้พญายม
นำไปด้วย
อ่า ซึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่ร่วมรับชมเนี่ย จะร่วม จะได้มีกิจกรรมพิเศษคือร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ดวงตาพญายมด้วยนะครับ
อืม
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
โดยอาจารย์อาจารย์หนุ่มเขาเขาทำมา
อันนี้ นี่คือรูปปั้นพญายมจะมีอาวุธอยู่สองอย่าง ก็คือนี่นะครับ
ไหน
บ่วงบาทพญายม
โอ
บางที่เขาจะบอกว่าเป็นนาคบาท
้
เอาไว้คล้อง เหมือนคล้องดวงจิตดวงวิญญาณ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไม้เท้าเขาเรียกว่าไม้เท้ายมทันนะครับ
อืม
ส่วนพญายมจะมีพาหนะทรงก็คือมหิงสาก็คือควายกระบือ
อ๋อนี่ไง
นะครับ ก็เลยสังเกต <laughs> เขามีคนเอาควาย เขาอาจจะแก้บนขาบน้องควาย
เอาน้องควายอ่าน้องควายมามาถวาย
นะครับ และสังเกตลักษณะบน บนพระเศียรของท่านนะครับ จะมีเหมือนเขา
เออ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเกี่ยวข้องกับพาหนะของที่ท่านทรง
อ๋อ
ความรู้สึกของหลายๆคน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องพญายมเนี่ย ก็คือพูดเรื่องก็จะกลัว
ก็จะกลัว แต่พี่ก็กลัวนะแต่แต่ว่าวันนั้นน่ะมันมีมันมีฝันหนึ่งคือ
<laughs> เป็น เออ
เหมือนมันเป็นความฝันร้ายของพี่อ่ะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอะไรพี่กลัวมากเลยเหมือนฝันคืนนั้นน่ะพี่ก็รีบมาหาองค์พญายมเลยแล้วก็มาขอพรท่านเรื่องเกี่ยวกับขอแบบฝากดวงชะตาตัวเองแล้วก็ทุกคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
ให้ท่านอ่ะคุ้มครองแล้วก็แบบให้แคล้วคลาดปลอดภัยใช่ป่ะ
ครับ
พอไหว้แต่แต่พี่ถวายบุญที่พี่ช่วงเข้าพรรษาพี่งดทานเนื้อสัตว์ให้ท่าน
อืม
แต่ก็แลกกับการที่ขอให้คุ้มครองชีวิตช่วยให้แบบเหมือนต่ออายุให้พี่ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่ต่อไปอะไรเงี้ย
ใช่
แล้ววันนั้นน่ะพอไหว้เสร็จปุ๊บพระพระอาทิตย์ก็ทรงกฎเลย
อ๋อมาตอนกลางวัน
ก็เลยรู้ว่าท่านน่ะรับท่านน่ะรับท่านรับรู้ในสิ่ง
รับรู้ ในสิ่งที่เราสื่อสารไป
ใช่แล้วเหมือนท่านก็ตอบรับในสิ่งที่เราขออ่ะเออว่าโอเคนะพี่ลงไปกราบเท้าเลยนะวันนั้นอ่ะพี่มาคนเดียวด้วย
โอเค <laughs> แหงนหน้าปุ๊บเห็นชัดเจนเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือแบบ
โหแบบเหมือนท่านรับรู้เลย
ขึ้น ขึ้นเลยด้วยแบบอุ้ยเรื่องนี้มีจริงอ่ะแล้วพี่ก็รู้สึกเออไม่กลัวแล้วพอมาตอนนั้นพี่ก็เลยมาขอเรื่องเงินต่อ
อืม อืม
เออแล้วก็ได้จริงๆพี่ก็เลยรู้ว่าอ้าวท่านน่ะมีจริง
และ และที่สำคัญพี่แหม่มพญายมรูปปั้นพญายมณที่ตรงเนี้ยบางพระเนี่ย
เออ
ท่านแบบ
หน้าตาใจดี
คือถ้ามาหน้าตาใจดี
อืม
ไม่ได้ดุร้าย
เอ้ยแล้วทำไมองค์ปู่พญายมสีแดง
ก็ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเลือด
อ๋อเลือด
มันเกี่ยวกับความเป็นความตายพระวรกายก็เลยแสดงให้เห็นออกเป็น
อ๋อ สีแดง
สีแดง จริงๆไม่น่ากลัว
ใช่ท่านไม่น่ากลัวหรอกท่าน
เราสามารถเราสามารถระลึกถึงท่านได้
ท่านท่านคุ้มครองเราด้วยเราด้วยนะ
โดยเฉพาะที่มีเรื่องทุกข์เรื่องสุขเนี่ย
ใช่
มาเหมือนกับมามาเล่าให้ท่านฟัง
มาเล่าให้ท่านฟัง
แต่แต่ต้องบอกว่าคือความเชื่อเนาะ
อืม
คือยิ่งถ้าบางคนมีญาติมีอะไรที่รู้จักป่วยเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยอยากต่อชีวิตต่ออายุเนี่ย
ค่ะ เออพี่แนะนำนะ
ก็ลองต้องบอกว่าลองนะ
ต้องลองนะ
ต้องลอง
ต้องลองมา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 ไหว้บอกท่านมามาเล่าให้ท่านฟังอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะครับไม่เสียหายเอาพูดง่ายๆครับ อ่า ขอต่อชีวิตนั่นนี่โน่นไปเราเราได้ไม่ได้เราไม่รู้หรอก
ค่ะ
แต่เออขอไว้มันก็ไม่เสียหาย
ใช่ใช่มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจ
นะครับ ใช่แล้วก็วันนี้เราจะมาเดี๋ยวนะขอขออาจารย์ชินอาจารย์ชินวันนี้เราจะมามาอธิษฐานจิต
เออ
ครับผม
อยากเห็นดวงตาพญายมเป็นยังไง
นี่ครับ นะครับ
โอ้โหสวยมากเลยนะครับในดวงตา
ดวงตาพญายม
อันนี้ดวงแก้วส่วนตัวให้มาถักชิ้นนี้
พญายม อ๋อ
อืม
ก็คือมาถ้าอธิษฐานจิตตรงนี้เเข้มขลังในวันนี้ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
อืม
วันวันที่แบบว่าเป็นวันยุ
เป็นตัวแทนการปัดเป่าอุปสรรคนะครับความเชื่อ
อ๋อเราจะมาทำพิธีปลุกเสกดวงตาพญายมนะครับซึ่งดวงตาพญายมจะเป็นหนึ่งในอาวุธของเทพของอาวุธของเทวดาเขาเรียกว่ามาอธิษฐานจิตแล้วกันจะไม่ใช้คำว่าถือว่าปลุกเสก
อืมอืม
อธิษฐานจิตให้ท่านองค์พญายมนะท่านประสิทธิ์ประสาทนะครับให้ดวงตาพญายมที่เราจะนำมาให้ท่านประสิทธิ์ประสาทนะมีมนต์ขลังนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม อืม
นะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดพรหมโลกเปิดเทวโลกเปิดยมโลกเปิดมนุษย์โลกเปิดโลกบาดาลเปิดแผ่นผืนพระสุธาเปิดมหาสมุทรเปิดท้องฟ้านภากาศเปิดเมืองบังบดเปิดทุกภพภูมิสถานเปิดด้วยอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดในพระพุทธเจ้าอันมีศรัทธาศีลหิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญาสัตตะอาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะสัตตะอาวุธานังด้วยเดชคาถาสัตตะเทพพระอาวุธข้าขออัญเชิญความศักดิ์สิทธิ์ของอาวุธทั้งเจ็ดประการอันมีวชิราวุธของพระอินทร์กระบองท้าวเวสสุวรรณดวงตาพญายมดวงตาพญายมดวงตาพญายมบ่วงบาทเท้าอลวกยักษาจักราพนารายมหาสังพนารายดอกบัวปทุมมาศพระแม่ลักษมีจงมาสถิตเป็นอาวุธในกายของพวกข้าพเจ้าขอให้องค์พญายมจงประสิทธิ์ประสาทต่อองค์ยมนัสสะในยนาวุธังซึ่งเป็นอาวุธของพญายมประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทวิชาและประสิทธิ์ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ให้กับดวงตาพญายมที่พวกข้าพเจ้าถืออยู่ณที่แห่งนี้ณปัจจุบันนี้เวลานี้ด้วยการบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสา ธุ
โอเค
อ่าหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย ตอนอธิษฐานจิตน่ะพี่แหม่มอธิษฐานอะไรไว้ตอน
อืม พี่อธิษฐานบอกองค์ปู่พญายมก็คือ พี่บอกว่าลูกได้ทำตามสัจจะแล้วนะ ก็คือได้ในสิ่งที่ขอพร องค์ปู่พญายมราชแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
เรื่องการงาน ก็เลยบอกท่านว่าลูกได้มาทำตามสัจจะให้ท่านเรียบร้อยแล้วก็ขอให้การถ่ายทำราบรื่น แล้วก็ขอให้ทุกคนแล้วก็พี่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานอ่ะ ก็อยู่ในความคุ้มครองของปู่พญายมราช
แล้วก็ขอให้ อี พี นี้
อืม
นะครับ ให้คนรู้จักแล้วก็อยากจะมาสัมผัสกับบารมีขององค์พญายมด้วย
ค่ะ อ่า พญายมราชโดยที่แบบจะไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่า
อ่า
ท่านน่ะมาช่วยเหลือคนพวกเรา
หลังจากที่พวกเราทำพิธีเสร็จอยากจะมาเปิดไพ่ว่า
เออ ท่านพญายม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารอะไรกับเรา
ตาเหมือนแบบว่าพญายมมาเลยตาแบบว่า
โอ้ปังนะครับพี่แหม่มหัตถเวชบูชาคล้องบันดาลทรัพย์ ปู่เอ็นดูเรานะ เพราะว่าทำถึงศรัทธาถึงนะครับ
หัตถเวชบูชาคือการพนมมือใช่ไหมลักษณะสัญลักษณ์คือที่เหมือนที่พวกเราทำเมื่อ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 กี้
ใช่ครับ ใช่ การอธิษฐานจิต เพื่อน้อมจิตอธิษฐานเบิกทรัพย์และสิ่งที่ขอประสบความสำเร็จ
อ่า แล้วก็ เป็นของ
อืม
ของบันดาลทรัพย์การขอนะครับสำเร็จ
บันดาลทรัพย์ โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
คิดว่าคิดว่าอย่างนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือชอบเรื่องสัจจะนั่นแหละ แบบว่าเราพูดไปแล้วอ่ะ
อืม
เราได้แล้วอ่ะ จะทำไหม
ครับ
ก็ทำทันทีอะนะ
สำหรับคนที่ติดตามใน อี พี นี้
อ่า
จริงๆอ่ะก็คือประเพณีใหญ่ๆอยู่ในวันที่เท่าไหร่นะพี่แหม่ม
สิบเจ็ดสิบแปด
อ่าเดือน
เมทุก อ่าเขาเรียก
หลังสงกรานต์ไหมช่วงเมษายนอ่ะ
เป็นช่วงสงกรานต์ สิบเจ็ดสิบแปด เมษาของทุกๆปี
ครับ
จะมีพิธีแห่พญายมที่บางพระ
อ่า
อ่า ก็คือเขาจะเป็นพิธีแบบเหมือนเขาเรียกนะ ประจำปีไปเลย
ประจำปี
อ่า แล้วก็จะมี
แล้ว แล้วจัดมานานด้วยนะ
โอ้นานมาก แล้วก็จะมีพิธีแบบว่าทำเป็นรูปปั้นองค์พญายมจำลอง
ครับ
แล้วก็ลอยน้ำ
ผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่ออยากจะมาไหว้พญายมที่เนี่ย
อืม อ่า
ตำแหน่งพิกัดอยู่ที่ไหน
เสิร์ช จี พี เอส
พิมพ์ว่า
องค์พญายมชายทะเลบางพระ
อืม
จะขึ้น
หรือพญายมบางพระนี่ก็ขึ้นนะเวลาพวกผมมาครับ
ขึ้นขึ้นแล้วเดี๋ยว Google พามา แถวเนี้ย เป็นสวนสาธารณะด้วย
อ่าฮะ
คือคือไม่น่ากลัว แล้วมีร้านอาหาร
บรรยากาศดีมากครับ
เยอะมาก ร้านอาหาร ร้านอาหารทะเลเยอะมาก แนะนำให้มา ไม่น่ากลัวแล้วก็ใจดีด้วย องค์พญายมใจดี
เฮ้ยแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะว่าเหมือนเหมือนกับแอเรียเนี้ยไม่ไม่ได้เตรียมพวกของบูชาหรือของไหว้ไว้
อ๋อ ไม่มีนะคะไม่มี
เราต้องเตรียมมาอยากอยากเป็นพวงมาลัยดาวดาวเรืองกุหลาบแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมมาได้
เราต้องเตรียมมาเอง อืม อืม แต่เขามีธูปมีมีเทียนอะไรให้แต่ว่าของไหว้เอามาเอง
มีธูป standby ไว้ให้อยู่
เอออย่างนี้
ครับใครอยากไหว้หรือใครอยากมาบนใช่ไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ใช่ อ่า แต่แต่พี่เขาเรียกบนไหมอ่ะ แต่พี่แค่เราถ่ายทำรายการไง
บอกกล่าวขอขอเลยไม่ต้องบนหรอกขอเลยครับ
เออเราถ่ายทำรายการไง ก็เลยบอกอ่ะถ้าถ้าได้ก็จะมาถ่ายทำรายการให้แหละอะไรเงี้ย
อ่ะ
อันนี้บนไหมนี่
ไม่บนหรอกก็คือวางเงื่อนไขแล้วขอเลย
แลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ
อ๋อแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
เป็นการแลกเปลี่ยนนั่นแหละ
เป็นเงื่อนไขการวางเงื่อนไข
เพราะว่าเงื่อนไขของไพ่บุษวงกรรมอาจารย์บอกว่าให้แลกเปลี่ยน
อันนี้ถือเป็นทริคของพี่แหม่มนะในการขอพร
ใช่ ก็คือการแลกเปลี่ยนไง
ต้องอ้อนแหละ
ต้องออนแหละ แต่คือเราแล้วพอดีเราถ่ายทำรายการไง พี่ก็เลยแลกกับ เออ เดี๋ยวมาถ่ายทำรายการให้นะ
เออเพราะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมที่อยาก อยากติดตามต่อไปว่าเราจะไปหมู่ที่ไหน
อืม เออ
ให้ติดตามที่ไหนครับพี่แหม่มครับ
อ่า มูตามแหม่มคะ
สวัสดีคร่ับ สวัสดีครับ
วันนั้นที่พี่มาขอพรท่านน่ะมาคนเดียวอ่ะพอขอพรเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพระอาทิตย์ก็ทรงกฎเลยรู้เลยว่าท่านน่ะรับเรื่องที่พี่ขอเพื่อให้คุ้มคุ้มครองชีวิตไงแล้วพี่ก็มากราบเท้าท่านเลยแบบกราบขอบพระคุณน่ะ เนี่ยกราบขอบพระคุณท่านพญายมที่ช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนท่านตอบรับทันทีอ่ะก็แสดงว่าท่านแบบรับรับรับเรื่องที่เรามาขอพรท่านน่ะเออวันนั้นน่ะมาคนเดียวด้วยแต่ว่าเป็นกลางวันไงก็เลยไม่กลัว มันก็ไม่บังเอิญนะไอรายการมูตามแหม่มเนี่ยตำราอาจารย์ไพ่บุษวงกรรมอะพอไปเปิดตำราอาจารย์อะเก้าเก้าครูบาอาจารย์ของไพ่เนี่ยอันดับหนึ่งคือพระศิวะเราไปถ่ายมาแล้ว
อ่า อ่า
อันดับสองคือองค์อิน
อ่า
เราก็ถ่ายแล้ว
เออ
อันดับสามคือพญายมราชอันดับสี่ที่พี่อ่านท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายพี่แค่รู้สึกว่าเอ้าครูบาอาจารย์ไพ่บุษวงกรรมเรียงมาเลยนะใช่เฮ้ยแปลก
อุ้ย เรียงมาเลยเหรอ?